สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้นะคะเหล่งจะพามาชมที่ดินแปลงสวยกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ ตรงนี้พิกัดอยู่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่คือ1ไร่ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ตรงนี้เป็นที่ดินถมแล้ว แล้วก็มีบ่อน้ำ1ลูกนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ 1,950,000 บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะพิกัดจะอยู่บริเวณเขาน้อยเขาดินนะคะ ไฟฟ้ามีประปามีนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่บริเวณหน้าที่ดินของเรานะคะ หน้าที่ดินของเราเนี่ยจะได้วิวเขาตรงนี้เรียกว่าเขาบารมีนะคะ ส่วนเขาที่ชัดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเขาน้อยบริเวณตรงนี้นะคะ ตัวหน้าแปลงที่ดินติดกับถนนคอนกรีตนะคะ ถนนคอนกรีตของเรานะคะ อันนี้กว้าง 6 เมตรนะคะ รถสามารถสวนได้นะคะ บริเวณตรงนี้นะคะจะมีพูลวิลล่านะคะ อันนี้จะเป็นพูลวิลล่า เป็นความสุขพูลวิลล่า มีบ้านคนนะคะ นี่มีเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็มีโครงการนะคะ บ้านกำลังก่อสร้างกันหลายหลังเลยนะคะนี่ตรงนี้นะคะไม่เปลี่ยวแล้วก็วิวสวยด้วยนะคะ ตัวหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ที่ติดกับถนนคอนกรีตนะคะ หน้าแปลงของเราจะกว้าง 25 เมตรนะคะ ความยาวนะคะ หรือแนวลึกนะคะ ประมาณ 70 เมตร ตรงนี้นะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ 12 เมตรนะคะ ตัวที่ดินของเรานะคะ ถ้าหันหน้าออกถนนคอนกรีตนะคะ จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ที่ดินเจ้าของถมไว้นะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำนะคะ 1 ลูกเนาะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากทำบ้านสวนเนาะที่ดินแปลงนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ นี่เข้ามาดูในแปลงเนาะยิ่งเดินอยู่ในแปลงยิ่งสวยนะคะ เพราะว่าจะเห็นวิวเขาค่อนข้างชัด วันนี้นะคะฝนมามืดเลยนะคะ แสงอาจจะไม่ค่อยสวยเนาะลูกค้าต้องมาชมนะคะ ชมของจริงเนาะให้แพลนดูนะคะ เนี่ยมีโครงการนะคะ ที่ดินแบ่งขายเยอะมากเลยนะคะตรงนี้มีบ่อประมาณสัก 50 ตารางวานะคะ 1 บ่อ ใครทำบ้านสวนนะคะ บ่อก็เอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้นะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะเนี่ยเขาน้อยเขาชัดๆตรงนี้คือเขาน้อยนะคะ นี่พออยู่ตรงนี้ลูกค้าก็จะเทควิวนะคะนี่ เขาบารมีนะคะอันนี้ก็จะเป็นพูลวิลล่าเป็นฟาร์มพูลวิลล่านะคะ แปลง1ไร่พอดีเลยนะคะ1ไร่พอดี เจ้าของตั้งไว้ 1.95 ล้านนะคะค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะเจ้าของออกให้เนาะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับตำบลพรหมณีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเนาะ จะอยู่ใกล้กับ สวนอาสานะคะห่างจากสวนอาสานะคะที่เป็นคาเฟ่นะคะประมาณ700เมตรนะคะ จากดาวรีสอร์ทนะคะประมาณ3กิโลโรงเรียนนายร้อย จปร.ประมาณ5กิโลนะคะโรงพยาบาลโลตัสนะคะตัวเมืองนครนายกประมาณ10กิโลแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต75กิโลนะคะ อันนี้เดินทางจากกรุงเทพก็สะดวกนะคะ1ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะคะอันนี้จะเป็นบ่อน้ำที่เจ้าของขุดไว้นะคะก็ประมาณสัก50ตารางวาได้นะคะ อันนี้แสงเริ่มมาแล้วแสงเริ่มมาฟ้าเปิดแล้วค่ะ อันนี้นะคะ นี่ก็มีประปานะคะประปาอันนี้เสาไฟฟ้าเนาะ อันนี้เราอยู่ในแปลงที่ดินของเรานะคะ เราปลูกบ้านเนาะปลูกบ้านแล้วก็ปลูกลงต้นไม้นะคะทำรั้ว อยากทำรั้วคาวบอยสวยๆก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นรั้วปูนนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยเนาะ นี่เราจะเทควิวเขาแบบอย่างนี้เลยนะคะ นี่ขึ้นอยู่กับตำบลพรหมณีนะจ๊ะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นตำบลเดียวกับโรงเรียนนายร้อย จปร.นะคะ โฉนดพร้อมโอนนะคะไม่ติดภาระใดๆนะคะหากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้เนาะลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะโทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะหากลูกค้าฟังไม่ทันนะคะลูกค้าสามารถสแกน QR code หน้าจอได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ